โอ้โห มาพามาดูด่านการตั้งด่านอยู่ในจุดตรงนี้นะมาดูกันว่าเขาตั้งด่านอะไร อ่ะมาดูกัน <coughs> สภ.สวนพริกไทยเอ๊ะเขาทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้อันนี้โค้งกลับมา แล้ว เอันนี้มันแยกอะไรเนี่ยแยกสวนพริกไทยแล้วแยกเนี้ย เข้ามาปั๊บมีด่านเลยมันเป็นอะไร โอ้งง ฮ่า สวนพริกไทย เนี่ยประมาณนี้ฮะ มาปั๊บดิเขาปั๊บเห็นด่านเลยต้องแยกเลยนะครับนี่ ต้องแยกเออถ้าว่าเลยจากแยกสักนิดหนึ่งไม่ได้ว่าอะไรเลยนะแยก ปั๊บมันจะเจอด่าน ผมมาครับ
ขออนุญาตนะครับพี่
ครับผม
มันเข้าในป้อมไม่ได้นะครับ
เออผมผมไม่ได้เข้าป้อมผมผมผมอยู่ในฝั่งนี้ผมผมจะออกฝั่งนี้ผมผมไม่เข้าป้อมนะผมไม่เข้าป้อม
อ่าครับเชิญ อ่าเนี่ย อ่าไม่เข้าพี่นี่
ผมผมไม่ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับป้อมอ่าโอเคผมรู้อยู่ว่ามันเป็นอะไรผมไม่เกี่ยวกับป้อมอ่ะโอเคอ่ะ เนี่ย ประมาณนี้อันนี้คือคือไฟแดงครับคือไฟแดงเสร็จแล้ว ตรงเนี้ย ตรงกลางแยกไฟแดงเลยครับพี่น้อง กลางแยกไฟแดงเลยอ่ะโอเค อันนี้แยกไปไม่รู้ไปทางไหนนะคือผมผมหลงทางมานะครับ ป้ายชื่อก็ไม่มีนะครับว่าเป็นใครไปไป เอ่อใครไปคุมอะไรเงี้ยไม่มีป้ายชื่อมีแต่หยุดตรวจนี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับ แยกป้อมเออ ตำรวจภูธรสวนพริกไทยเออประมาณนี้ครับ อ่านี่ รถก็ติดพอแรงแล้วนะครับ ทำไมถึง เป็นแบบนี้ แล้วกล้อง ติดหน้าอก บางนายก็ไม่มีนะบางนายก็มีกับกล้องติดหน้าอก แต่ทุกทุกครั้งนะฮะ การการที่จะปฏิบัติหน้าที่จะต้องมีกล้องติดหน้าอกนะ ครับ รองเท้าต้องขัดมัน แต่น้อง อีกคนหนึ่งรองเท้าก็ไม่ขัดมันแล้วก็ไม่มีกล้องติดหน้าอกผมก็งงนะฮะว่าเขาปฏิบัติหน้าที่เป็นแบบไหนนะ อยู่ในสวนพริกไทยนะ สน.สวนพริกไทยเหมือนกับพี่คนนี้เขาก็มีกล้องติดหน้าอกอยู่ครับ
เดี๋ยวจะเป็นบัตรหน้าที่แล้วนะครับ
ครับผม
ขอขออนุญาตนะครับผม
ครับผม
ผมพันพันพันตำรวจโทเทียมทัศน์เต้งตุ้น
เออ
สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจ
ครับผมครับครับ
ภูธรสวนพริกไทยนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราจะปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ
เอาเลยเชิญเชิญเชิญผมผมไม่ได้ขัดขวางเอาปัจจุบันเลยผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ว่าคือคือผมมาดูว่าเออน้อง
ครับครับเชิญนะครับ
น้องคนเอ่อที่มาตั้งด่านอยู่ในจุดตรงนี้น่ะเออพวกน้องๆก็ก็มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจุดนี้เอาทำไมถึงไม่มีกล้องติดหน้าอก
อ่ามีกล้องติดมีกล้องที่หมวกนะครับ
อืม โอ้ก็ไม่มีมีมีบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีเนาะ
มีมีกล้องที่หมวกนะครับ
ครับ เออบางคนก็มีเหมือนกับน้องคนนี้ก็อาจจะตำรวจใหม่ก็ได้เนาะครับ
เป็นนักเรียนฝึกงานนะครับก็ช่วยนะครับ
อ๋อเป็นตำรวจนักเรียนฝึกงานอ๋อ
สงสงสัยอะไรสอบถามได้เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น
ครับ ครับครับ
สอบถามได้อันนี้ที่ไม่มีกล้องนะคือนักเรียนเราก็ฝึกงาน
เออ เป็นไงฮะ อ๋อนี่ไง
นะครับที่เขามาฝึกงานเนี่ยมาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่
ครับ
นี่เห็นไหมเห็นสารวัตรหัวหน้าด่านเนาะแล้วก็พี่ๆนะครับ
อ่า
ทุกคน ทำทำตามระเบียบที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด
อ๋อเออ
มีกล้องมีอะไรเรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเขามีอย่างนี้หมดแล้ว
อืม อืม
นะครับ แล้วอันนี้มากวดขันกันวันนี้เห็นไหมพี่เห็นไหมตอนนี้ไม่สวมหมวกนิรภัย
ครับ อ่าเออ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  เออ
ตอนนี้ไม่ติดป้ายทะเบียนเห็นไหม
เออ
นี่ถูกถูกต้องไหมเอ่ย
เออเออเออครับก็ไม่ได้ว่านะผมผมไม่ยังไม่ได้ว่าเออผมว่าดีนะ
ดีไหมพี่ดีไหม นี่นี่ผม ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยผมอธิบายพี่เขาเข้าใจไงให้ฟังไงว่า
<laughs> ใช่ใช่ เออ ก็นั่นแหละ
ว่าว่าอย่างเงี้ยดีไหมดีถูกไหม
ดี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 
ใช่ไหมเพราะไม่งั้นก็เกลื่อนเต็มถนนไปหมดร้องเรียนกันมาเยอะแยะเลย
ครับ อืม อืม
นะครับ แล้วเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวทางพี่จะผ่านไปที่ไหนต่อเอ่ย
ผมจะมาหาซื้อไอ้โต๊ะ
โต๊ะตัวอะไร
ผมไม่เคยผ่านเลยฝั่งนี้น่ะ
อ๋อแล้วพี่ผ่านฝั่งไหน
โต๊ะไอ้ไอ้ไอ้ เนี่ยตรงไหนมีบ้างขายไอ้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 โต๊ะขายกาแฟอะ
โต๊ะอะไร โต๊ะขายกาแฟนี่นี่นี่
ตรงไหนฝั่งไหน
นี่ขยับไปโน่นนี่ยูเทิร์นเนาะ
ผมผ่านผ่านมาแล้ว
มันมีมันมีร้านไม้อยู่
เออ อันนี้ผมผ่านมาแล้ว
เลยเลยปั๊มแม่นะโต๊ะกาแฟ
เออผมผ่านมาแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละเขาขายอยู่นะ
ไม่ไม่มี
หรือไม่ก็เส้นสามสี่เจ็ดเนี่ยมีร้านไม้อยู่สองสองร้าน
สามสี่เจ็ด มันมันมันเป็นไม้ไม้แบบไอ้ไอ้นั่นนะครับเป็นไม้แบบไอ้ไม้ฉำฉาน่ะ
นี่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 ไปทางนี้ ใช่อย่างนั้นแหละครับ
ไม้ฉำฉาที่เป็น
นั่นแหละที่ร้านกาแฟเนาะ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละอย่างนั้นพี่ลองแวะไปดู
ผมเลย อ่ะพาน้องๆทำไป
แล้วแล้วอยู่แล้วอยู่ช่องไหนเนี่ย
ก็ตรงตรงนี้ ผมนะ
ใช่ใช่
ผมวินัยนึกมั่นอยู่ในเพจนักรบดำเถื่อนเพื่อสร้างสรรค์สังคมเนาะครับก็เป็น
อยู่เนี่ย อ๋ออืม เออนะรถเนี่ยเถื่อนครับ
เป็นสมาคมนะครับครับผมก็น้องๆก็
แล้วแล้วแล้วดีไหมที่ตำรวจมากวดขันเนี่ยรถที่ไม่ไม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไม่สวมหมวกเนี่ยออกใบสั่งออกอะไร
โหดีดีดีครับดีดีแล้วครับดีแล้ว ครับ ครับนานไงเฮ้ย
เนี่ยมาตรวจสอบตรวจสอบเนี่ยพี่มาดูพี่มาดู
ใช่ เออ เออ นะ
ของคันนี้ก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเห็นไหมกำลังตรวจสอบกันอยู่ว่า
ครับ อ่า
ได้มายังไงอะไรยังไงนะ ดีดีไหมดีไหม
อ่าโอเคทำทำตามหน้าที่ทัดไป
นะครับ ครับ
ก็เราก็ไม่เห็นเนาะคือว่าผ่านผ่านมาเอ๊ะทำไมว่าน้องๆทำไมไม่มีกล้องติดหน้าอกเออก็เป็นน้องใหม่เนาะเออ
อ่าถ้า เออ อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ฝึกงาน พี่ดูดูพวกพวกพี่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 ก็จะมีกันหมดทุกคนเลยผม
ใช่ ใช่อันนี้คือน้องใหม่โอเค
อันนี้ฝึกงานมาฝึกงานมาดูนะครับมาช่วยกันดูหัดอีกหน่อยจะได้ทำให้ถูกต้องเพราะเดี๋ยวนี้มันต้องทำให้ถูกต้องทั้งหมดเนาะ
เออ ครับ เออใช่ใช่
นะครับโอเคครับ
โอเคเนาะ ครับก็ไม่ได้ว่าไม่ไม่ก็นี่
เนี่ยพี่ลองยูเทิร์นสามสี่เจ็ดที่ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรพี่นี่อธิบายเข้าใจ
ใช่
เวลาคนดูเขาจะได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เออนั่นเลยครับ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนอะไรคิดว่าตำรวจที่ไถไม่ใช่เนี่ยดูดูตรวจสอบว่าทำไมเนี่ยเห็นไหมทำไมไม่ติด
ก็เหมือนอย่างนี้อย่างนี้ โหใครจะกล้าว่า เออ
มันติดง่ายไหมพี่ติดไม่ยากเออ
ไม่ไม่ยากเลย
ก็ไม่ติดแล้วเออ
ก็ทำให้ถูกต้องใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วก็เป็นตัวอย่างที่เนี่ยต่อไปเนี่ยตำรวจก็เลยมาตรวจขันรถรถรถใหญ่
ใช่ เออ
นะครับรถใหญ่กรณีไม่คาดเข็มขัดก็ดูแล
นี่
นะครับ
ต้องอย่างนี้สิกระจ่างเลยใช่ไหมครับพี่น้อง
ครับยังไงผ่านมาแวะมาหากันได้
เขาเขาก็ได้ อธิบายให้คือว่าผมสงสัยเนาะว่าเออน้องๆที่มาปฏิบัติหน้าที่ทำไมไม่มีกล้องหน้าติดหน้าอกอะไรเงี้ยน้องๆเขาก็ได้บอก
อืม
บอกว่าการปฏิบัติอยู่ตรงนี้เป็นตำรวจใหม่
ใช่จะได้เห็นว่าพี่ นะว่าพี่จะทำงานกันยังไง
เออ
นะครับมันต้องมีต้องอะไรให้ครบ
ค่ะ ก็เนาะ
ไม่มีอะไรดูแลให้เรียบร้อยครับ
เขามี มีมีการตักเตือนบ้างไหม
มีมีตักเตือนอย่างอ่ะไม่ติดกระจกไหมเราก็ว่าแล้วอันตรายไหมพี่ไม่ติดกระจกอย่างที่ขับรถเก๋งในมอเตอร์ไซค์
มีเนาะ อ๋อ ครับ ใช่ เออ
แล้วจะเปลี่ยนเลนก็เปลี่ยนเพราะว่าอะไรไม่มีกระจก
นั่นดี นานดีใช่ดี
มองอย่างนี้เห็นไหมไม่เห็นหรอกเพราะผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ถูกไหม
อันตรายดีใช่ไหมล่ะ ก็อันตราย
เออถ้าเราขับรถเราก็รู้อยู่ว่าควรทำยังไง
ครับ ครับ นั่นดี
นะครับเล็กๆน้อยๆก็ตักเตือนไปผมตักเตือนไปหลายคันแล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้คือสภ.
ส่วนพริกไทยใช่ครับ
สวนพริก สวนพริกไทยนะครับ
เนี่ยผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมกันได้มา
ครับ ได้ครับได้ครับโอเค
มาช่วยกันตรวจช่วยกันดูเนี่ยคนจะได้ คนทำผิดจะได้กลัวด้วย
เออใช่
นะครับว่ามีว่ามีว่ามีคนกลางมาคอยดูนะ
<laughs> ครับ
ตำรวจเนี่ยดูทุกคนเนี่ย
ก็ เอาช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยนะฮะคือผมผมประชาสัมพันธ์นะ
ใช่ ครับ
ถ้าท่านขึ้นรถนะการขับรถ ต้องสวมหมวกนิรภัยนะต้องสวมหมวกกันน็อกครับ
ใช่ขั้นตอนเบื้องต้นเลยเพื่อความปลอดภัยของใคร
ใช่ครับเนี่ย
ตัวเองเท่านั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ไม่ต้องให้ตำรวจมาคอยกวดขันเหนื่อยก็เหนื่อยนะใช่ไหมล่ะ <laughs> เออทำอย่างอื่นได้นะ
เออมาคอยกวดขันใช่ จะได้มีเวลาไปเออ ตรวจเนี่ย ดูแลการจราจรตรงที่ซ่อมสร้างอะไรพวกนี้ยังยังได้นี่ต้อง
ครับ อืม
แบ่งช่วงเวลามากวดขันมาอะไร
ครับ
เอายังไงเนี่ยไม่หมดโค้ชเนี่ยตำรวจมาเป็นสิบปีแล้วเหมือนเดิม
อืม
ไม่สวมหมวกก็ยังไม่สวมหมวกกันเหมือนเดิม
ครับ อ่ะ
เออ
คือผมถ่ายเป็นฝั่งนี้ไม่ได้นะเพราะว่าติดประชาชนเนาะ
ครับโอเคพี่พี่ก็กันกันหลบๆหน่อยแล้วกัน
ครับก็เลยมาถ่าย ครับ ใช่โอเคผมผมไม่ได้ว่าไม่มาไม่ได้ตำหนิอะไรนะคือว่าเออทำไมถึงน้องๆคือนะ
เดี๋ยวเขาจะว่าเอา อาจจะสงสัยสงสัยสอบถามได้เลยเดี๋ยวนี้โปร่งใสไม่มีปัญหา
ใช่ <laughs> ก็ ก็ดีมากก็ว่าก็คุยกันเป็นมิตรนะ
นะครับเออ มาคุยกันนะครับมีอะไรให้ช่วยเหลือก็บอก
คุยกันเป็นมิตรในที่ ใช่
หรือถ้าพี่มีอะไรขัดข้องก็แนะนำอะไรจิตไม่ถูกก็แนะนำ
อ่า เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ขอความช่วยเหลือแล้วนะเพราะว่า
นะครับ อันไหน
เออ
ตัวความ
ถามว่าตรงไหนมีโต๊ะขาย
อ๋อ ตรงนู้นนะตรงนู้นนะอย่าลืมวนมาขึ้นนี่โอเค
<laughs> ใช่ไหมล่ะ โอเค ไอ้ฝั่งนี้ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยตรงนี้ไม่มีเลยต้องเป็นเส้นนู้นซ้ายมือก็จะเจอ
โอ้ครับผม ครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจสอบรถของคันนี้ก่อน
โอเค โอเคครับเชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญโอเคโอเคครับเชิญเลยน้องทำทำไม่ได้ว่าหรอก
ยังรอรอรอทะเบียนอยู่ เผื่อจะติดต่อกัน เวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับบางทีอาจจะขอความช่วยเหลือประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยได้ไหมได้อยู่เนาะ
ได้ได้ครับไม่มีปัญหาครับ โอเคครับถ้าไม่มีอะไรนะครับก็ดูพวกน้องๆเขาปฏิบัติหน้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับก็เราไม่มีอะไรที่ว่านี้เนาะเหมือนกับรถคันนี้ก็ไม่มีป้าย ทะเบียนอะไรเงี้ยน้องๆเขาก็มาอยู่ในจุดนี้ประมาณนี้นะครับก็ดีแล้วครับประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวพี่ปิดไมค์นะเดี๋ยวเราแลกเบอร์กัน
ครับ โอเคครับ ก็ผมศูนย์เก้าแปด
เดี๋ยวผมโทรเข้าเครื่องที่รถก่อน ศูนย์เก้าแปดสี่สี่
สี่สี่ เก้าเก้า
เก้าเก้า
ศูนย์แปดเจ็ด ที่ไหนครับ
พี่วินัยเนาะ
ครับ
นี่ผมเลย
ครับ
เดี๋ยวโทรเข้าก่อน
เข้าแล้วครับ
นะกันไว้มีอะไรโทรหากัน
ได้ครับ
เผื่อผมให้ประชาสัมพันธ์อะไร
ก็ ประมาณนี้นะครับคือว่าเราไม่ได้มาก่อกวนเราไม่ได้ว่าอะไรก็มา
เข้ายังพี่เข้ายัง
ก็เห็นเข้าเข้าครับก็มาก็เห็นน้องเออทำไมไม่มีกล้องติดหน้าอก
นี่
กล้องติดหน้าอกก็ต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่าการ
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นกล้องที่หมวกนะพี่อย่าคิดว่าติดติดหน้าอกอย่างเดียวนี่หมวกข้างบนเนี่ย
ใช่ผมผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเออก็ผมก็ได้มาสอบถามแล้วเออเป็นน้องใหม่เออนี่ได้ฝึกใช่
เป็นน้องใหม่นะครับ แล้วก็สองของสองก็คือจราจรอย่าใช้ใช้กล้องที่หมวกเป็นตัว
ใช่เออ
ครับ
ตั้งนะครับเป็นกล้องตามแคมแล้วก็
ใช่เห็นแล้ว ครับ
ของผมไม่มีกล้องหน้าหมวกแต่ผมจะมีกล้องของตัวของตัวนี้นะครับ
นี่ไงข้างข้างข้างครับ
ครับอันนี้
ไว้
โอเคครับ
แต่ว่าเขาดูแลอย่างดีครับพี่ไม่ต้องห่วงครับ
นั่นแหละ ครับพี่พี่
แล้วเดี๋ยว ยูเทิร์นไปถึงนู้นนะขึ้นสะพานเนี่ยเนาะ
ครับ
ที่ไม่ขึ้นสะพานดีกว่าที่ไปยูเทิร์นใต้สะพานนู้น
ได้ได้
อาจจะเจอร้านเดี๋ยวเลย
ครับครับ ครับผม
เดี๋ยวเลยร้าน
โอเคขอบคุณครับ
เป็นด่านกวดด่านกวดขันวินัยจราจรตั้งสิบโมงกับขออนุมัติของผู้การนะครับ
ครับครับผม พี่อะไรนะพี่วิชัยใช่ไหม
ผมพี่ไหน
วินัยนะครับผมพิพัฒน์นะอย่าลืมเมมเลยกันนะ
ครับพี่ไหน ครับผมครับ
ขึ้นสะพานนะ
ผม ครับผมครับ
ครับผมครับโอเคขอบคุณครับพี่
จุกาครับจุกาทุกคนนะครับครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับพี่ ครับ
จะทำงานครับขอบคุณมากครับอ่าเราก็รู้แล้วว่าเหตุผลเพราะเป็นเพราะอะไรนะครับที่น้องๆเขาไม่มีกล้องติดหน้าอกเป็นเพราะว่าอ่าเป็นเพราะว่า เอ่อไม่มีกล้องติดหน้าอกเพราะว่าเป็นน้องใหม่อ่าเป็นน้องใหม่ก็อ่ะก็แล้วแต่พี่น้องเขาจะ ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็มีพวกพี่ๆเขา ก็คอยดูแลอยู่น้องๆ อ่ะประมาณนี้ครับ อ่ะเชิญเลยน้อง เราไม่ได้ดูเทียนอะไรนะครับนี่คือ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณนี้ครับ โอ้สิบล้ออ่ะ อ่ะโอเค โห มีใครบ้างเนาะโอ้สวัสดีคุณปู่เปรี้ยวอ่าเราก็ไม่ สนับสนุนอ๋อครับผมใช่ครับแต่เราก็มาอยู่ในจุดนี้ก็ เอ่อน้องๆเขาก็ทำหน้าที่ ก็ <laughs> คือ อ่าใช่ครับปิดหน้าปิดตาเหมือนกับกล้องดำอะ ปิดหน้าปิดตา ก็น้องๆเขาก็ อาจจะกลัวสิวขึ้น ก็ตามที่ภาพเห็นนี่แหละครับกลัวสิวขึ้นปิดหน้าปิดตา <laughs> ครับเจอกล้องยิ้มสู้ได้ครับใช่ใช่ใช่สอนอนี้ยิ้มสู้ได้แต่เขาก็มาใน ในรูปแบบที่ <coughs> ที่เป็นมิตรนะครับที่เป็นมิตรตำรวจที่เป็นมิตรเขาก็ได้ได้ ว่าเป็นการที่ เป็นการที่ว่า น้องใหม่นะครับถ้าเป็นน้องใหม่ก็ ว่ากันไปตามตามตามที่กล้องเราไปเห็นนะฮะ ก็เราไม่ได้ไปว่าอะไรจุงกะครับพี่สมพรครับ <coughs> ครับจุงกะพี่สมพรพี่สมพรก็บอกว่าจุงกะ พี่น้องทุกๆคนเนาะครับก็โลมาจุงกะครับปิดหน้าปิดตาก็โลมาบอกว่าปิดหน้าปิดตาครับใช่ครับปิดหน้าปิดตาก็รองเท้าก็ไม่พร้อมก็เป็นน้องใหม่ครับเป็นน้องใหม่รองเท้าก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่กล้องก็ยังไม่ทันมี ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในจุดนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในจุดนี้ก็ช่วยดูแลน้องๆด้วยนะครับ ก็เป็นความปลอดภัยของน้องๆนะครับต้อง ช่วย ช่วยน้องๆด้วยนะครับก็น้องกำลังได้จบมาแล้วก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจุดนี้ ก็หน่วยงานก็ขอให้ดูแลด้วยนะครับ อ่าพิเชษจุงกะครับ จุงกะ ก็ ใครอีกเนาะหลายคนเนาะครับ พี่ไก่ถิ่น ก็ มนดำเนาะลมดำก็ปูเปรี้ยว บัวเหลวครับ บัวเหลวบัวเหลวครับยีนอยายค่อยยายเตรา ท้องดีเนาะครับ จุงกะครับ น้ำเล็บแมวครับ จุงกะด้วยครับ คือเราไม่มีอะไรนะครับ คือว่าเราก็เอ่อดูในจุดนี้ ก็เห็นว่า น้องๆเขาปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่มีกล้องติดหน้าอก เราก็ไม่ได้ไปอะไร ก็เขามากมาย ก็เห็นแล้วก็ ก็ได้ทักทาย ว่าเออตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ก็พี่น้องก็ดูเอาละครับ ทุกคนก็ดูเอาว่าเป็นยังไงก็ผมก็ไม่เคยมาหรอกสวนพริกไทยก็มาจะเอ อยู่กลาง สี่แยกกลางแยก จะเอก่อน ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ คือ ถ้าเขาทำถูกก็ทำไปป้ายชื่อไปป้ายอะไรไม่ต้องมีครับป้ายชื่อไม่ต้องมีป้ายผู้คุมไม่ต้องมีครับ ก็ตามนั้นแหละครับ โอเคครับ จุกะสวัสดีครับ